เป็นเกม gongza ครับผม Pharah lifeguard มาล่ะ สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ทุกท่านนี่ครับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราในเกม Overwatch ครับผมก็วันนี้ฮะในส่วนของ skin นะครับก็เพิ่งได้ skin ในส่วนของ lifeguard มานะครับก็ ไม่ได้มาแล้วไม่ต้องพูดเยอะเป็น skin ที่ผมน่าชื่นชอบสุดละ skin นี้นะครับผมไม่พูดเยอะครับทุกคนลุยเลยนะครับมาครับผมลุยกันฮะกับ Pharah lifeguard ครับเป็น skin ที่ผมชอบจริงๆนะใครไม่ชอบมั่งบอกเด้ <laughs> ผมชอบมากนะครับก็สำหรับใครที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการลงคลิปด้วยนะครับทุกคน ไป ปาบปาบ โอ้ สวยดีนะ เมื่อไหร่ว่าสอนจะมาทุกคน เป็นสิ่งที่ผมจะหาคำตอบอยู่เลยครับ มันไม่ตัวอยู่บนอ่ะ มีปะไม่มีนะโอเค โอ้เยี่ยม อู้มีเกนจิคุง โอ้เกนจิดูฟิตครับทุกคน เยี่ยมเลยเพื่อนเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อ้าวใครเล่นเดี๋ยวเกมวะ เพื่อนจะตายแล้วเอ้ยยาอู้ สวยเพื่อน ยิงไปก่อนผมยิงตอดไปก่อนวันนี้ผมดันแล้วทุกคนไม่ต้องเล่นต้องยิงแล้วทุกคน ดันเดี๋ยวบนนะ เอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ มีซิกมาทุกคนยิงมั่วๆทุกคนเดี๋ยวมันก็โดนแหละ ไปเพื่อนตายไป อ้าวไปนี่แล้วเหรอไม่ได้ดูเลยครับ <laughs> ไม่ดู payload แล้วทุกคนว่าไงเพื่อนอ้าวตาย ไปไหนเพื่อนอ๋อใครรถท็อกรถท็อกเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งก่อนจะไปเอารถท็อกดันก่อน โอเคถึงแล้วครับผมโหสุดยอดทีมดีทีมดี ไปเลยเพื่อน ไปเลยครับผม โดนด้วยทีหนึ่งสวยครับ มาไม่มีใครมายิงผมด้วย ยิ้มนี่ครับอย่างนี้ยิ้มเลย เย้ยเพื่อใจเย็นนะครับโอ้โหมันตามมาต่อยถึงนี่เลยครับผม อาวุธใครวะน่ะโอ้อาวุธลิงครับลิงฟรีเลยอย่างนี้โดน ultimate ไปครับ ซาวบาเรีย ไม่เป็นไร ultimate ออกมาละ
My ultimate is almost ready.
ผ่อนไม่มีโล่เลยดิ ตัว cancel ก็มีตัวปัด skill ก็มีครับ ไม่เป็นไร สวยเพื่อน โอ้ my god โอ้สวยมากเพื่อน ตายครับสุดยอดครับ โรท็อปไปไหนครับผมโรท็อป ว่าไงเพื่อนว่าไงครับโอเค ยิงต่อยิงได้ผมยิงได้ผมยิงได้ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ฮะอ๋อตกใจนึกว่าไม่ได้แล้วเมื่อกี้ โอเคครับมีตัวอยู่แต่ตายไปแล้วครับทุกคน สุดยอด เทเซอร์เหรอ สวยครับเย้ยเพื่อนโอ้โห มาเป็นลูกเลย <laughs> เมื่อกี้หินมาเป็นก้อนแล้วครับ ยังไงดี เอ้ย ultimate เมื่อกี้อ้าวไม่โดนเหรอ ไม่เป็นไรฮะ
Back into the fray.
กัปตันเซิร์ฟมาแล้วทุกคน
Clearing the My ultimate is ready.
ขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อยกัปตันเซิร์ฟสวยๆ
Barrage ready.
Pharah ready สวยๆนะครับเพื่อนตรงเนี้ยโอ้โหได้ผมเอาแล้วนะจริง โอ้สวยครับ ไฟเดนวิวจัสติกเรนฟอร์บอบสวยครับ very good วู้ ว่าแล้วครับต้องมีคนมายิงผมปึ๊บปัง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  โอ้โหถึงกับลูกซองใส่แล้วตายเมื่อกี้เยอะครับ จบเลยปะเนี่ย เน้นจบไวปะเน้นจบไวนะครับทุกคน <laughs> น่าจบป่ะทุกคน จบไหม จบไหม จบปะล่ะผมว่านะ สุดยอดครับทุกคน โอ้โหทีมดูเดือดจริง ดูเดือดเลือดพล่านกูดกองซ่าด้วยโอ้โหผมเพิ่งได้ยิง ultimate เมื่อกี้ตอนจบ <laughs> จะร้องไห้ สุดยอดไปนะฮะ ตือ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  นี่ตอน part เอ๊ะใช่ปะอ๋อไม่ใช่ครับตอนสุดท้ายครับ ยิงฟรี ยิงฟรีโอ้โหยิงฟรีสปอร์ตมากทุกคน สุดยอดมาครับผมลุยกันต่อฮะกับลีจองทาวเวอร์นะครับผม ไม่มีซาเลียเป็นอะไรที่ดีจริงๆครับ <laughs> เขาจะช่วยเรายิงแรก ultimate ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับไปครับทุกคน let's go ครับ ไปครับไปครับไปครับ มีอะไรมาไหมฮะ ไปเลยเพื่อน บิกิตมาแล้วบิกิตคุง วิกิตคุงวิกิตตายแล้ววิกิต เข้ามาก็ตายดิครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยายล่วงโอ้ยดีแล้วยังรอดอยู่คือเมื่อกี้เห็นแล้วครับว่าจะยิงแต่แบบยิงไม่โดนฮะโชคดีไป เอ้าเมื่อกี้เพื่อนล่วงเหรอ เอาอะไรทำไมมันอะไรกันอะอะไรมันเล็บๆจอยๆกันเยอะจังอะไรวะน่ะ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน อะไรวะทำไมมันเล็บๆ <laughs> ออกไปเป็นตี้เหรอก็ไม่มีใครเป็นตี้นะ เดี๋ยวหัวร้อนหัวร้อนหรือเปล่าหัวร้อนนะหัวร้อนนะโอเคเลยเพื่อนนะโอเค เทเซอร์เหรอ มาฝั่งนู้นกันหมดนะครับทุกคน ว่าไงเทรเซอร์คุง ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยนั่นแหละสวยครับผม ไปยืนยิงมันเลยแหละมา ดีครับดีดีดีชอบชอบนะผมชอบเลย มายืนยิงมันมายืนยิง เพื่อนสวยมาโอเคทุกคน <laughs> ยืนยิงกันดีกว่ามา Pharah ไม่ต้องบินก็ได้ครับนะ Pharah เขาไม่จำเป็นต้องบินใครยิงผมวะอ้าวฝั่งนู้นมีแทงตัวเดียวเหรออ้าวออกอีกแล้ว อะไรอ่ะเพื่อนแล้วก็มีคนจอยเข้ามาคนเดียวจอยเข้ามารอบทุกคน บึ้มไปดิ มาครบแล้วมาครบแล้วมาครบแล้วอย่าเพื่อน อ้าวเทเซอร์ตกไปตาย ขอฮีนหน่อยครับ
I require healing. You have my thanks.
ขอบคุณครับ
Hello.
Hello แล้วก็ออกอะไรกันเดี๋ยวเพื่อน อาจจะติดเลยมาเหรอไม่ดูแล้วเพื่อน
Nano
อะบ้าเอ้ยโอ้จะติดเลนแล้วน่าจะโดนเอากระโอ้โหส่งกันเลยนอกโลก เมื่อกี้ผมกะแต่ว่า ultimate แล้วแบบได้ไง อันนาอยู่ขวาหลับเลยจ้า
My team needs me.
สวยเพื่อน คูรุมิด้วยนะนึกถึงเนื้อเลย เนื้อมันคารุมิป่ะวะ โอ้พูดแล้วหิวเลย <laughs> ไปเลยเพื่อน ไป เอากระเด็นรอดไปเฉยไม่เป็นไรเพื่อน เอาหนูเขาเล่นอะไรกันเนี่ยเขาเข้าออกกันเนี่ยนะทำจริง เอาอะไรวะ บิกิเต อะไรกันฝั่งนู้นก็เข้าออกกันเนี่ย ไม่เข้าใจ <laughs> อะไรกันฝั่งนู้น เพื่อนอะไรเนี่ย ว้าวไปเลยเพื่อนเอาฝั่งออกฝั่งนู้นก็ออกออก คือวันนี้นะทุกคนเรียกว่าฝั่งนู้นนี่ออกจากเกมหมดเลยนะครับเจอพลังแห่ง Pharah รู้จักไหม lifeguard ว้าวเพื่อนสุดยอดไปเลยเพื่อนสุดยอดไปเลยยิงมั่วๆแบบเดี๋ยวก็ตายแหละนะ ไม่อยากจะหยิบแม็กคีมายิงยังเลยเพื่อนนะ นั่นแหละเพื่อนเยี่ยมครับ ultimate 48% แล้วนะครับ ไม่เอาเพื่อนไม่เอามีคนจอยมาแล้วทุกคน ไปยิงมาก่อน เห็นจากการหยิบตัวก็บอกแล้วว่าโหดจัดนะฮะหยิบพันโซมาด้วยทุกคน อะไรกันฝั่งนู้นเดี๋ยวเข้าออกกันทุกคน มันอะไรกัน ท่านโซยิงมาแล้วโป๊ะเข้าหัวเนี่ยโหดเลยนะ ultimate มาทุกคน ไปอ้อมหลังมาเถอะทุกคน จัสติกเรนฟอร์บโอ้ตาย <laughs> อ้อมหลังยิงเสียงอะไรตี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 เต็มหมดแล้วครับ สุดยอดครับ ultimate ทีเดียว ถ้าเมื่อกี้ผมออกไปข้างหน้าสักหน่อยน่าจะดีกว่านี้ครับเมื่อกี้เสียดายออกไปหน่อยเดียวแล้วกด ultimate เลยนะ <laughs> สุดยอดครับแม่ เป็นช็อตที่ ultimate ดีนะครับแต่ว่าเสียดายดีว่ามาทันนะไหวตัวทันนะ เอา ว่าไงอะเราอะ ฮันโซนะฮันโซไม่กลับอะครับฮันโซ เย้ยเพื่อนบินบินอ่ะบิน บินบินติด <laughs> เอาโจปั๊บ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 เดี๋ยวบินบินบินติดคือถ้าเมื่อกี้ขึ้นข้างบนได้น่าจะรอดครับแต่ไม่เป็นไรฮะ
Back online.
เอ้ย ต่อให้ใช่ปะ ผมว่าใช่แหละ ultimate โอเค ไปครับ ว่าไงครับว่าไงครับ อึ๊บจึ๊บจึ๊บ reload เย้ยเพื่อนใจเย็นนะครับ ไปก่อนยิงไปข้างหลังก่อนนะข้างหน้าไม่น่าจะยิงยิงข้างหลังก่อนนะ ultimate มาแล้วทุกคน ultimate มาแล้วฮันโซยิงใครโดนบ้างวะ เอาดีว่าให้พังก่อนอะถ้าดีว่าพังได้ผมก็ happy ครับทุกคน อุ๊ดโดนอะไรอ๋อโดน skill E ครับ skill E damage เหลือครึ่งเดียวแล้วอย่างแรงผมบอกเลย nerf ดิสไปแล้ว nerf ดิสไปแล้วยังไงต่อดี ไม่มีใครตายเลยครับ ฝั่งนู้น nerf ดิสด้วยใช่ไหมใช่ครับฝั่งนู้นมีดีว่าคนเดียว น่าชนะทุกคน เรียบร้อยแล้วมั้ง เรียบร้อยไปเลยเพื่อน Justice Rain from above สุดยอดครับทุกคน ว้าว Silver Kill นะคือไข่ฝั่งนู้นอ๋อดีว่านะทุกคน เป็นเกม gongza ครับผม Pharah lifeguard มาล่า <laughs> ช็อตนี้ปะอ๋อไม่ใช่เหรอครับช็อตนี้เฉยว่าช็อตยิงฟรีว่ะ ผมนึกว่าช็อต ultimate เมื่อกี้นะแหมเสียดายนะช็อตนี้อ่ะเดินมายิงยิงยิงอ่ะยิง จบ <laughs> น้องบินกดยิงยิงยิงไปเดี๋ยวก็ได้กันทุกคน <laughs> โอเคผมจบไปแล้วฮะกับ skin lifeguard Pharah นะครับผมเอาแล้ว บังหน้า ช่างมันเถอะครับ <laughs> นั่นเป็น skin ที่ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับแม้ว่ามันจะดูแบบ เทอะทะไปหน่อยสำหรับการเป็น lifeguard นะครับแต่ก็ เทียบในหลักความจริงก็สวยดีนะครับชุกดูมีอะไรให้ใช้เยอะพอสมควรนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะทุกคน เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กด subscribe กดแชร์ แม่ใจกล้องซ่าด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคน สวัสดีครับ